สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียจะมาพูดถึงเรื่องของ อาชีพไรเดอร์หรือ Delivery นะครับ ที่เป็น partner ผ่านบริษัททั้งหลาย นะครับ ในปี 2022 นะครับ หรือย้อนหลังไปแล้วกันเอาตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยคร่าวๆเนาะว่าเรา ในปี 2022 เนี่ยเราเกิดปัญหาอะไรเยอะมากๆ มีการเปลี่ยนแปลง ของรูปแบบของการรับงานของอะไรแต่ละอย่างของหลายๆบริษัท ปัจจุบันเนี้ยที่เห็นกัน ใช้กันแบบ เป็นเรื่องปกติของแอปสั่งอาหารเนี่ย ก็น่าจะมีอยู่Grab ถูกไหม ไลน์แมน Food Panda Shopee Food Robinhood เฉพาะในกรุงเทพอะเนาะมี 5 แอป ในตามต่างจังหวัดตามหัวเมืองเนี่ยก็น่าจะมีแอปพลิเคชันที่คนกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยไม่รู้จัก ก็มีอย่างแอน อย่าง อะไรนะ ล่าสุด ของคุณทรงพลอะ ที่ดูอะอะไรอะ อีพับเนี่ยบางจังหวัดก็มีอย่างแอน Delivery เนี่ยบางจังหวัดก็มีนะครับ อันนี้ก็จะมาบอกว่าในแต่ละพื้นที่ แต่ละแอปก็จะไปเปิดต่างกัน เพราะว่าเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยมันก็จะมีความหนาแน่นของแอปพลิเคชันมันคือ Red Ocean นะครับ คือประมาณว่าแบบถ้าออกเสียงผิดไงก็คือแบบมันเป็นตลาดที่แดงเดือดมากๆ คือผู้เล่นเยอะไปแล้ว มันหลายๆแอปพลิเคชันก็จะไม่เข้ามา เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไปอีกมุมนึงก็จะเป็นของ Delivery ที่มีบริษัทใหญ่ๆอยู่แล้ว อย่างเช่น เซเว่น Delivery Lotus Delivery Big C Delivery 11 12 อย่างนี้นะครับ มันก็เป็นส่วนแบ่งที่เข้ามาในการตลาดที่เขาเข้ามา แล้วก็มีอะไรอีกอะอย่างวิลล่ามาร์เก็ตก็มีเป็นของตัวเอง ในอนาคตเฮียก็คิดว่า ท็อปเดลี่ที่ตอนนี้ท็อปอะ เดลี่ปกติจะมีท็อปเดลี่ถูกปะแล้วก็มี แฟมิลี่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีในอนาคตถูกไหม อย่างท็อปเนี่ยเขา rebrand แล้วท็อปเดลี่ทั่วประเทศจะเป็นคำว่าท็อป เป็นตัวหนังสือสีขาวพื้นสีแดงทั้งหมดที่เราเห็นนะเนาะตอนนี้แต่ก่อนนะมันก็จะเป็นท็อปเดลี่แบ่งระหว่างท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตกับท็อปเดลี่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วเขา rebrand ใหม่แล้ว ท็อปทั้งหมดอันนี้มาเล่าคร่าวๆก่อนนะครับว่าในปีนี้โอ้โหมัน ตั้งแต่โควิดมาดีกว่า3ปีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเยอะมากๆแล้วบางคนตามไม่ทันพอมันตามไม่ทันเนี่ย มันเลยทำให้เกิดปัญหา มีการ โดนแบบโดนดูดคนน่ะ จากการทำงานประจำมาเป็น Delivery กันเยอะ นะครับแล้วคู่แข่งมันเยอะขึ้นเรื่อยๆงานที่เราเคยมีแบบเยอะแยะไปหมดมันกลายถูกกระจายถูกปะ Big C มาทำแอปพลิเคชัน Big C Plus ส่งสินค้าฟรีทั่วประเทศ ถ้าเราตอนเช้าเราไปเจอที่ Big C สำนักสาขาใหญ่ๆเนี่ยเราจะเห็นเลยตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีรถ Big C พร้อมแล้วก็มีออเดอร์ออกมารถเข็นวาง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 ส่วนมากจะเป็นน้ำทั้งนั้นเลยวันนั้นเฮียไปเจอที่ Big C สะพานควายการที่เราวิ่งรถไปได้ทุกที่อ่ะเราต้องสังเกตเนาะว่า อนาคตมันจะเป็นยังไงไม่ใช่ว่าเราทำจนมันไม่ได้มองถึงอนาคตเลยอะแล้วสุดท้ายพอไปถึงเวลาที่เขา cut off อะไรบางอย่างกลายเป็นว่าเรามืดแปดด้านเราไปไหนไม่ถูกเลยถูกปะเราต้องไปถึงเราเห็นแบบนั้นมันแปลกๆมันอย่างนี้แปลกๆหาข้อมูล search Google search YouTube ดู TikTok search Facebook เขาก็จะมีเว็บไซต์ที่เขาเป็นพวก Marketing ทั้งหลายที่เขาออกมาเขียนบทความลองไปอ่านเสียเวลาอ่านนาที10นาที20นาทีเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะ เสียเวลาอ่านนิดนึงนะครับ อ่านและทำความเข้าใจ ว่าอาชีพของเราเนี่ย อีก5ปีอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยมันยังอยู่ได้ไหมถูกไหมอันนี้นะมองในภาพคือ2022เนี่ยประมาณนี้ ในคู่แข่งที่มันเยอะมากๆที่เฮียกล่าวมาคือแม่งมหาศาลนะ Shopee อ่ะในกรุงเทพปริมณฑลมันมี Shopee Shopee Market อะไรสักอย่างในแอปอ่ะก็มี ตอนนี้เซ็นทรัลออนไลน์อ่ะเขามาทำแอปเองถูกปะปีหน้า JD เซ็นทรัลอ่ะก็น่าจะปิดตัวลงแหละก็จะเหลือแค่เซ็นทรัลออนไลน์ก็ มาทำเป็นแอปพลิเคชันเหมือนกันเดอะมอลล์ก็ทำเดอะมอลล์ก็ทำเดอะมอลล์ ทำแอปพลิเคชันของตัวเองกันอ่ะห้างใหญ่ๆทำหมดเลยโลตัสเห็นปะทำเหมือนกันส่งฟรีเหมือนกันรับสมัคร Delivery เหมือนกันบิ๊กซีอย่างที่เฮียบอกเมื่อกี้ก็ทำ อนาคตอ่ะ มันจะมี CJ เข้ามา CJ เนี้ยของคาราบาวอันนี้ไม่แน่ใจแต่อนาคตเฮียคือว่าก็ต้องมี เราลองไปมองแมคโครก็มีถูกไหมแมคโครก็มี Delivery ของตัวเองมีส่งอาหารของอาหารสดของตัวเอง เห็นไหมว่ามันเกิดขึ้นเยอะมากๆถ้าเราวิ่งมัวแต่วิ่งในพื้นที่ของตัวเองแล้วเราไม่ได้แบบไปพื้นที่นอกพื้นที่เราจะไม่เห็นอะไรความแตกต่างเลย ไปเปิดโลกทัศน์ครับไปเปิดโลกจริงๆเฮียไม่ได้บอกว่ามันการยิงงานของไลน์แมนมันดีแต่ว่า ก็แค่เราไปเปิดโลกแล้วเรามองเห็นอะไรใหม่ๆเราลองเก็บข้อมูลนั้นนะมา search ใน Google มา search ใน YouTube Facebook TikTok ดูแล้วลองฟังเผื่อเราจะได้รู้อนาคตนะครับ อ่ะเข้าเรื่องของ 2022 เนี่ยก็มี Grab อะเนาะที่มีปัญหาเรื่องของการปรับค่ารอบนะครับกรุงเทพปริมณฑลก็จะเป็นการเข้ากะ ราคารถนะครับ โรบินมีการเปิดตัวมาร์ทเอ็กเพรสทราเวล อะไรอย่างเงี้ยที่เพิ่มขึ้น นะครับแต่โรบินก็ยังไม่ได้ลดค่ารอบแต่ว่างานน้อยลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าโรบินก็ให้โปรโมชั่นลูกค้า ไม่ได้เท่าเดิมแต่ก่อนอาจจะส่งฟรีปรับราคามา10กิโล10บาท5กิโล10บาทอย่างเงี้ยลูกค้ามันก็เริ่มกำลังทรัพย์มันก็น้อยลงนะครับไลน์แมนอ่ะเปลี่ยนไปยิงงานทั่วประเทศ ปลายปี26ที่ผ่านมากรุงเทพปริมณฑลยิงงานก็คือยิงงานกันหมด นะครับมันก็เลยทำให้ ราคาของไลน์แมนในปีที่ผ่านมาบางจังหวัดก็ปรับลดลงในกรุงเทพปริมณฑลไม่แน่ใจว่าปีนี้ปรับหรือเปล่าจำไม่ได้ Shopee Food นะครับ Shopee Food ก็ผ่านมา1ปีกูเร่งมาก ไม่กี่เดือนก็ปรับ incentive ลงปรับโปรโมชั่นลูกค้าลง พอ 6-7 เดือนหน่อยกูก็ปรับราคา ค่าส่งลง2รอบรู้สึกจะ2รอบตอนนี้ปริมณฑล37กรุงเทพ38นะที่เราเห็นปะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นะครับ ฟู้ด panda ก็ดุ่มๆดอนๆนะครับเปลี่ยนผู้บริหารใหม่นะครับแล้วก็ มีข่าวว่าจะมีการควบมีทางไลน์แมนวงในคิดว่าจะซื้อเพื่อจะควบรวมเพื่อให้ตัวเองขึ้นไปอันดับ2ติดกับแก๊ปอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วมีอะไรอีกฟู้ด panda ก็พูดไปแล้วก็จะมีอยู่ประมาณนี้อันนี้ภาพพูดภาพรวมเลยนะ เสร็จแล้วพอกลางปีค่อนไปปลายปีเฮียก็จะมาบอกว่า อย่าเห็นไหมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอะ อย่างแอปส่งอาหารพวกนี้มันก็จะมีแอปที่เป็นแอปส่งของอย่างเดียวเลย อะไรสกูต้า ลาล่ามูฟดีลิเวอรี่สีเขียว ก็จะมีหลักๆที่เห็นกันอยู่ที่ยิงโฆษณาก็3แอปนี้จริงๆอ่ะถ้าเราอยากรู้ว่ามีแอปอะไรนะ ลองดู นะครับ search ดูเดี๋ยวแม่งก็ยิงโฆษณามาหาเราเอง อ่ะสมมติว่าที่เป็นมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดก็จะมีรับส่งพัสดุอีกถูกไหม พวกแฟดเคอรี่พวกนี้ก็แย่ไปรษณีย์นินจาแวน อะไรอะ JNT Shopee Express Lazada Express โอ้มันโหมันมีเยอะไปหมดเลยถูกป่ะมันมีตัวเลือกให้ลูกค้าบาน อ่ะในปีที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกมาเมื่อกี้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆแล้วมันทำให้แบบ การบอกว่าในอดีตคืออาชีพอิสระแต่จริงๆแล้วมันก็จริงๆมองเฮียมองว่ามันก็ไม่ได้อิสระ 100% เท่าไหร่หรอกถ้าอิสระจริงๆคือถ้าทำอะไรก็ได้แต่สุดท้าย ถ้าเราทำอะไรก็ได้ก็อาจจะ ไม่มีเงิน เงินอาจจะเข้าไม่ตรงเวลาถูกปะ ในส่วนของอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบ ทำให้แบบเฮียก็จะมาทำมาหลังๆเฮียก็จะมาบอกว่าเฮ้ย ตบไหลแล้วนะเฮ้ยคุณ ไม่ใช่ว่าไม่ให้ขับ แต่คนหลายๆคนก็จะบอกว่า บางคนน่ะมันออกไม่ได้มันไม่รู้จะไปทำอะไรแต่เฮียก็บอกว่าเฮ้ย คนเราอ่ะ หลายคนน่ะมีศักยภาพนะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนน่ะออกมาจากระบบ Delivery ทั้งหมดถูกปะแต่เฮียจะบอกว่าใครมีศักยภาพใครมีความรู้ มีอะไรก็ ลองหาอะไรทำใหม่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยมันกลายเป็นการสร้างสมดุลระหว่างไรเดอร์ ที่มีอยู่ ไรเดอร์ใหม่ที่เข้ามาก็อาจจะเข้าน้อยลงเพราะว่าเห็นแล้วนี่มันก็ไม่เห็นมีอะไรที่มัน เงินเดือนรายได้ก็พอๆเงินเดือนที่อนาคตกราฟที่เฮียทำให้ก็เป็นกราฟที่เราทุกคนน่ะ เคยวิ่งมาเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วแล้วมันก็เห็นอยู่แล้วอะ ไม่เห็นมันจะไปเอาข้อมูลมาจากไหนอะถูกป่ะข้อมูลก็มาจากประสบการณ์ของเราเนี่ยแหละแกร็บคาร์ที่เฮียวิ่งมาเนี่ยรถคันนี้ก็ไม่ได้วิ่งแล้ว เพราะสุดท้ายเราก็พอโควิดอ่ะแม่งก็เลยทำให้เราเห็นว่ามันก็ไม่ได้มั่นคงอะไรขนาดนั้นถูกป่ะ ลองทำดูเสร็จแล้วเนี่ยถ้าตัวเราเองสมมุติว่าตัวเรามีศักยภาพทำอย่างอื่นถูกปะไปทำอะไรก็ได้ไปอย่างที่เฮียบอกว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ไหมอยู่ต่างจังหวัด ทำ TikTok ทำ YouTube Short ทำ YouTube ปกติทำ Facebook ทำ IG อะไรอย่างเงี้ยคุณพอคุณทำมาหรือคุณมีความรู้แก้ปัญหาอะไรให้กับคนที่เขามีเงินจ่าย แค่นั้นน่ะคุณก็จะได้แล้วว่าอาชีพหนึ่งคืออาชีพอะไรในพื้นที่ของคุณถูกไหมพอคุณทำขึ้นมาแล้วมันสามารถเป็นธุรกิจบางคนบอกว่าธุรกิจต้องมีเงินลงทุนไม่ อย่างเฮียทำ YouTube เนี่ยก็ไม่ได้มีเงินทุนนะก็มือถือเครื่องเดียวตั้งก็แพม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 แต่เราอาจจะ เสร็จอย่างเช่นสมมติเราซ่อมรถยนต์ซ่อมมอเตอร์ไซค์เราใช่ปะเราก็แค่ตั้งกล้องแล้วก็บอกอ่ะตรงนี้ซ่อมอย่างนี้ตรงนี้ซ่อมอย่างนี้แต่เราก็บอกไปว่าเราไม่ใช่ช่างนะเราจบเราเพิ่งจบมาแต่เราก็อยากแชร์ความรู้ใครมีความรู้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้อย่าแซะบอกเลยว่าอย่าแซะกู บอกกันได้นะครับเล่าสู่กันฟังกันได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมไปปรับใช้เสร็จแล้วเนี่ยเอาคำถามจากในคอมเมนต์นั้นน่ะไปทำคลิปถัดไปเอาคำถามในคอมเมนต์นั้นทำในคลิปถัดไปคุณเป็นช่างไฟช่างแอร์ช่างประปา คุณก็ซ่อมได้นี่มันไม่มีใครซ่อมอย่างนี้เป็นทุกคนถูกปะแต่ถ้าคุณไปแก้ปัญหาให้เขาอะเขาก็จะมาจ่ายเงินให้คุณคุณทำกับข้าวเป็นคุณก็จะทำคลิปคุณเห็นนะคุณที่ดูไปคุณที่คุณไปดูเขาทำกับข้าวอะ แล้วถ้าเอาตัวคุณไปทำอะแล้วถ่ายคลิปวิดีโออะ และการตัดต่ออย่างนี้มือถือเครื่องเดียวอะอินเทอร์เน็ตคุณก็มีคุณถ่ายเสร็จคุณลง TikTok ลง YouTube ลง Facebook 3 คลิป 3 แพลตฟอร์มที่มีให้แค่นั้นเองถ้าคุณจะขายของออนไลน์ Shopee Lazada มันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ขายได้แต่ ก็ต้องขายสินค้าที่ไม่เหมือนใครในนั้นน่ะอาจจะเป็นในพื้นที่ของคุณเองการขนส่งอย่างนี้มันก็มีขนส่งหลายแบบขนส่งแบบเร็วขนส่งแบบแช่แข็งมันไม่เหมือนสมัย10 ปีที่แล้วสมัยที่เฮียอยู่10 ปีที่แล้วแม่งไม่มีขนส่งแช่แข็งกูจะส่งของจากกรุงเทพเนี่ย ไปภูเก็ตรู้ป่ะส่งยังไงในสมัย 7-8 ปีที่แล้วที่เฮียเคยรับงานเขาเรียก Lalamove รับน้ำส้มนะที่เขาคั้นจากกรุงเทพนะ อันนี้ฟังเป็นไอเดียนะ เคยได้ ผมเฮียก็เลยถามว่าอันนี้ข้าง ในเป็นอะไรบอกว่าน้ำส้ม อัดน้ำแข็งให้แล้ว โอ้ส่งไปที่ไหนครับเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ให้เฮียไปส่งที่รถตู้ที่ขนส่งหมอชิด น้ำเนี้ยจะถูกส่งไปที่ ขนส่งหมอชิดมันจะเป็น รถด่วนเป็นรถทัวร์อย่างเงี้ยแหละก็จะฝากรถทัวร์ไปแล้วไปที่ภูเก็ตคิดดูสั่งน้ำจากกรุงเทพไปภูเก็ต ลังหนึ่งแล้วถามว่านี่เป็นอาชีพได้ไหมอ่ะเป็นได้แล้วถามว่าคุณต้องลงทุนไหมไม่ต้อง คุณแค่โพสต์แล้วคุณสร้างความน่าเชื่อถือหลายๆคนมาแซะกูว่า เราทำธุรกิจมาเยอะแยะแล้วเนี่ยคุณอันนี้ไม่ได้หรอกเฮ้ยธุรกิจมันไม่จำเป็นต้องเอามีเงินแสนถึงมาลงกูเงินกูอ่ะ 70,000 80,000 กูไปลงกับแฟรนไชส์รับส่งพัสดุกูเจ๊งมาแล้วไง กูเลยทำคลิปที่บอกว่า ระวังเจ๊งนะเว้ย ถูกไหมระวังเจ๊งก่อนที่คุณจะทำกูเอาเงินไปทำมาเจ๊งแล้วแล้วกูก็มาเล่าให้ฟังหลายๆคนก็มาขอบคุณขอบคุณครับที่มาแนะนำก็เขาก็เกือบที่จะทำเหมือนกันแต่กูก็ไม่ได้บอกว่าแบรนด์ไหนแต่กูว่ามันแบบนี้ไม่ควรทำแล้ว ถูกป่ะการทำธุรกิจก็ไม่ได้หมายความว่าที่จะต้องเอาเงินล้านมาทำเงินแสนมาทำก็เริ่มต้นจากเล็กๆบางคนน่ะลองขายเสาร์อาทิตย์ก่อนก็ได้ขายผ่าน Delivery เดี๋ยวนี้ คุณจะไปหาอ่านอีบุ๊กหรือของฟรีใน YouTube มันก็มีแต่คุณถ้าพอคุณฟังแล้วเขาขายอีบุ๊กที่มันเจาะลึกกว่านั้นน่ะเขาขายอีบุ๊ก2เล่ม299หรืออะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยคุณก็สามารถ ไปซื้อแล้วไปอ่านเพิ่มเติมได้ ถูกปะอย่ามองว่า เขาขายเนี่ยเขาสอนมาเพื่อขายอีบุ๊กเอาไอ้เหี้ยคนเราแม่งก็ต้องอยู่ด้วยไอ้นี่ปะถ้าคุณมีความรู้สมมติว่าคุณมีความรู้เรื่องช่างยนต์แล้วกัน ซ่อมมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโบราณเลย ต้องมีคุณคนเดียวเท่านั้นที่ซ่อมได้ถามว่าถ้าคุณซ่อมอย่างเงี้ยคนเดียวทั้งประเทศอ่ะไหวไหมไม่ไหว ทำคอร์สขึ้นมาเลยคุณทำคอร์สคุณปั้นเด็กขึ้นมาทำคอร์สมาคอร์สหนึ่งแล้วคุณขายคอร์ส คุณมาเรียนกับผมเนี่ย ผมอ่ะมีวิดีโอให้คุณดูตลอดชีพผ่านกลุ่ม Facebook กลุ่มลับนะขายได้เท่าไหร่ขาย 1,500 แล้วกันมา แล้วผมจะอัปเดตข้อมูลตลอดเพราะว่าผมซ่อมยี่ห้อนี้ตลอดนะ ถูกปะคุณก็ขายคอร์สได้แล้วอ่ะพันถามว่าบางคนเนี่ยเป็นช่างเขาบอกว่าเฮ้ยน่าลองเรียนดูไหมไป 1,500 ไปลองเรียนดูอ่ะโอเคก็ ไปต่อถูกปะ แค่นี้แหละนะในปี 2023 ผ่านไป15 อาทิตย์ในปี 2023 ก็อยากจะบอกว่า เพิ่ม skill up skill เมื่อกี้แหละรวบรวมมาแต่เมื่อกี้ เพิ่ม skill up skill มองอาชีพใหม่ๆ นะครับอาชีพเดิมที่เป็นไรเดอร์อยู่ก็ไม่ต้องทิ้ง หาอาชีพใหม่ๆนะครับ ไปด้วยกันนะครับแล้วถ้าปีหน้า อย่าลืมเขียนไว้ด้วยวางแผนไว้ว่าเป้าหมายปีนี้เราจะทำอะไร คิดไว้ให้เยอะที่สุดแล้วค่อยๆทำไม่ต้องเครียดว่าจะทำไม่ได้ว่าจะทำไม่ครบแต่ว่าอย่างน้อยพอทำได้เราก็ติ๊กติ๊กเขียนใส่กระดาษ A4 แล้วแปะไปที่ฝาบ้าน นะครับโอเควันนี้จบไปเท่านี้เดี๋ยวเยอะเกินไปแพร่มเยอะเกินไปนะครับอย่าลืมนะครับปีนี้เป็นปีส่งท้ายปี ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนวางแผนในปีหน้าให้ดีๆนะครับก้าวผ่าน วิกฤตตรงนี้ไปให้ได้นะครับเฮียเข้าใจว่าหลายๆคนน่ะ ยังมองไม่ออกนะครับก็มีอะไรคอมเมนต์มาได้มีอะไรบอกมาได้นะครับถ้าเฮียไป นึกอะไรได้แนะนำอะไรได้เฮียก็จะมาแนะนำเผื่อ สัก 2-3% แล้วเป็นไอเดียให้ไปต่อยอดได้ก็ยังดีนะครับเราอยู่ในวงการเดียวกันแล้วเราไม่ทิ้งกัน นะครับโอเคครับสวัสดีครับ